คันนี้เบนซ์ก็คือเบนซ์จริงๆนะครับ ความเป็นเบนซ์คำว่าเบนซ์นี่เขาเรียกว่ามันฝังเข้าไปในข้างใน DNA แล้วนะ พอพูดว่ามันเป็นเบนซ์ขึ้นมานี่มันก็ต้อง หูกระดิกตาเหล่กันก่อนแล้วนะครับ คันนี้ E 2 8 0 Body W124 นะครับสำหรับท่านที่ชอบรถเบนซ์รถแนวหรูคู่บารมีคันนี้ทรงดี มิใช่น้อย สีเดิมจากโรงงานนะ สีน้ำเงินแก้วตัด two-tone ข้างล่างสีเทาดำนะ ใส่ล้อลายนี้เชยไปนิดนึง BBS แต่ไม่เป็นไร <laughs> แล้วมันแล้วแต่ความชอบยุคสมัย เดี๋ยวมันก็วนกลับมาใหม่ <coughs> แต่โหลดจัดทรงมาเรียบร้อยอย่างดีนะฮะ เปิดราคามานี่มันน่าสนใจมากเลยนะ 99,000 บาท body นี้ทรงนี้นะครับ เบนซ์ที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดของเบนซ์เลย เรียกว่าทำออกมาเพื่อใช้ไปชั่วชีวิตอะ <coughs> คันนี้ไม่ให้รายละเอียดอะไรมาเลยนะ บอกแต่ว่า ทำเครื่องใหม่ยกเกียร์ใหม่แล้วนะทำปั๊มติ๊กใหม่ก็เลยสงสัยนะ ส่วนตัวว่าเครื่องเดิมเปล่า คำว่าสงสัยของผมไม่ได้หมายความว่าถ้าเครื่องเปลี่ยนแล้วไม่ดีนะ ผมชอบเลยรถยุโรปรถเบนซ์รถ BM เปลี่ยนเป็นเครื่องญี่ปุ่นมันมีอยู่ไม่กี่บล็อกหรอกไซส์นี้ลง 1J กับ 2J เท่านั้นแหละครับ โอ้ยยิ่งสบายหายห่วงเข้าไปใหญ่ลง 2 ตัวนี้นะ ช่างอู่ไหนก็ต้องทำเป็นครับ จบมาทำไม่เป็น 2 ตัวนี้นี่ผมเรียกว่าไม่ได้นะ นี่มันเป็นเครื่องยนต์ในบล็อกระดับ มหาชนเลยนะครับ <laughs> มันเอาไปลงได้กับรถทุกประเภท ตัวเครื่องยนต์บล็อกพวกนี้อายุอานามเก่ากว่ารถจริงๆอีกนะ แต่มันได้รับความนิยมมาก <laughs> สมว่าทุกวันนี้คงยังผลิตกันอยู่เลยมั้งนะ แหมมันวางได้กับรถทุกรุ่นจริงอ้าวสรุป เครื่องเดิมครับ เครื่องเบนซ์ครับผม เครื่องเบนซ์นะครับคันนี้แหม ทำไมเครื่องมันทรงยังดูดีอยู่เลยวะ เกียร์ออโต้ ภายในอะไรทุกอย่างก็เทียบกับอายุอานามแล้วยังถือว่าดีมากนะ เบาะยังถือว่ายับน้อยมาก 99,000 บาท น่าจะเป็นคนที่มีรถหลายคัน ไม่ได้ใช้คันเดียว จอดในร่ม นี่ดูรูปโรงรถเขามีรถสะสมด้วย <coughs> แสดงว่ารถคันนี้เป็นรถหนึ่งใน คอลเลกชันเท่านั้นเองนะครับ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนมือก็ปล่อยออกมานะ อ้าวสำหรับท่านที่มองหารถเบนซ์ ดูกันคร่าวๆ คันนี้ก็ต้องน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ ลองติดต่อดูครับ ขอให้โชคดี